โอเคตัวต่อไปนะครับที่จะสาธิตให้ดูคือกระเป๋าผ้านั่นเองนะครับ ดูเหมือนจะไม่ยากเนาะที่จริงมันก็ง่ายนั่นแหละฮะแต่มันก็จะมีนิดนึงนะมันจะมีสาเหตุหลักๆที่ทำให้งานกระเป๋าผ้าไม่สวยนะครับหนึ่งก็คือผ้าหดทำให้สีฟุ้งสีเบลอเป็นขอบวิธีแก้ก็คือว่าผ้าบางตัวนะครับก็ต้องรีดก่อน5วิต้องรีดก่อน5วินะครับเพื่อให้แบบว่าผ้ามันเซ็ตตัวก่อนนิดนึงนะครับคือถ้าจะหดก็ให้มันหดก่อนนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นค่อยวางกระดาษซับลงไปแล้วค่อยรีดจริงนะครับแต่ถ้า งานเยอะๆเราจะทำอย่างนั้นลำบากเพราะว่า นะเดี๋ยวมันไม่เสร็จนะครับเราก็ผมก็ไม่ทำหรอกอย่างเงี้ยมันถ้างานน้อยๆก็ทำได้แต่ถ้างานเยอะก็วางแล้วก็เอากระดาษ ทับแล้วก็ทับเลยตึมก็เสร็จเลยยกขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันก็จะมีแบบบางกรณีอีกที่แบบว่า เรารีดแล้วอ่ะเรารีดเสร็จแล้วเรายกขึ้นนะครับ ผ้ามันจะพองตัวเป็นคลื่นอะไรเงี้ยแล้วมันจะไปสัมผัสกับกระดาษอีกทีนึงกระดาษที่แบบรีดเสร็จแล้วอ่ะแต่มันสียังไม่หมดอะครับมันก็จะร้อนๆอยู่ทำให้ภาพเบลอได้นะครับหรือกระดาษจังหวะที่เรายกขึ้นกระดาษ มันยกขึ้นตามแล้วมันก็ตกลงมาแต่บังเอิญว่ามันตกลงมาแบบไม่ใช่ตำแหน่งเดิมอ่ะมันก็จะเป็นภาพเงาซ้อนๆกันนั่นเองนะครับคือปัญหาที่จะเจอในกระเป๋าผ้าคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเจอด้วยตัวเองอยู่นะครับตอนที่ทำงานจริงนะครับตอนที่ทำงานจริง คือปัญหามันก็เยอะนะผมก็ไม่สามารถอธิบายหมดได้หรอกนะครับ เพราะว่า มันต้องบางสิ่งบางอย่างมันต้องเจอจริงแล้วก็เรียนรู้เองนะครับแต่หลักๆก็จะมีประมาณที่ผมพูดมานี่แหละครับถ้าเป็นกระเป๋าผ้าแบบมีก้นอ่ะมันจะรีดยากอันดับแรกเลยเราต้องวัดขนาดจริงของรูปก่อนนะครับ ว่าไม่ให้มันเลยมาถึงก้นกระเป๋าผ้าถ้าเลยมาแล้วมันก็จะแบบสมมติว่าเราแบบออกแบบมาเต็มเลยอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบมาถึงตรงนี้ด้วยซึ่งมันไม่ได้แล้ว มันก็จะเป็นเบอร์นะครับเราก็ต้องกะว่าเราจะเอาแค่นี้นะแล้วก็เอาก้นหย่อนลงข้างล่าง นะครับ แล้วเราก็ วางชิ้นงานของเราลงไป นะครับที่เป็นปริ้นงานซับนะครับปริ้นกลับด้านเหมือนกับเสื้อนั่นแหละครับค่อยรีดลงไปอย่างนี้นะครับสำหรับกระเป๋าผ้า นะครับ ความร้อนสำหรับทำกระเป๋าผ้านะครับ ผมแนะนำประมาณ190 องศาเซลเซียสหรือประมาณ360 องศาฟาเรนไฮต์นะครับเวลาก็ประมาณ เอา50 วิถ้ามันไม่ชัดก็เพิ่มเวลาขึ้นมาแต่ถ้าเพิ่มไปแล้วอ่ะ ผ้ามันเหลืองนั่นแสดงว่าผ้าตัวนี้ มันก็ได้ชัดสุดแค่นี้ถ้าเพิ่มไปแล้วผ้ามันเหลืองเราก็ไม่ควรเพิ่มถูกไหมครับ เราก็ต้อง แสวงหาผ้าที่มันชัดกว่านี้โอเคไหมครับคือเราจะไปบังคับว่าผ้าตัวนี้ต้องพิมพ์ให้สดเท่ากับผ้าตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าด้วยนะครับ ผมก็จะทับลงไปนะครับ ถ้างานเยอะๆเนี่ยเราจะเร่งงานได้ก็คือเราก็ต้องเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไป สมมติว่าเคยใช้190 องศาเซลเซียส ก็เพิ่มไปสักแบบ210 องศาเซลเซียส นะครับแต่ลดเวลาลงมาจากเดิม50 วิลดลงมาเหลือแค่30 วิ อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ต้องดูก่อนว่างาน2 condition เนี้ย2เงื่อนไขเนี้ย มันให้สีต่างกันเยอะไหมแล้วเรายอมรับได้หรือเปล่านะครับต้อง test ดูก่อนคือบางทีเนี่ยปกติเราใช้50วิใช่ไหมครับเรารีดงาน100ใบเนี่ยช่วงแรกๆอ่ะอาจจะใช้50วิก็จริงแต่ช่วงหลังๆไปอะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แบบ50วิแล้วก็ได้นะครับเราอาจจะใช้แค่แบบ30วิ หรือถ้าแบบนานๆไปเครื่องมันร้อนมากๆความร้อนสะสมมากๆครับเราอาจจะใช้แค่แบบ25วิเลยก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับสีที่มันออกมานะครับ โอเคนะครับมาดูงานตัวนี้นะครับ นี่ ชวบ ก็ถือว่าโอเคนะครับภาพเบลอนิดนึง เพราะว่าผ้าตัวนี้มันเป็นผ้าลาย2นะครับมันจะเขาเรียกว่าใยผ้ามันจะไม่แบบมันจะไม่เนียนเหมือนกับเสื้อยืดนะครับ เพราะฉะนั้นสีมันก็มีโอกาสแบบไหลไปตามช่องของผ้าได้นะครับเนี่ย มันก็จะไม่คมเหมือนกับเสื้อยืดนะครับ แต่ก็โอเคนะครับประมาณนี้ เทคนิคก็จะมีแค่นี้นะครับสำหรับกระเป๋าผ้านะครับ ถ้าเป็นงานที่แบบไม่มีก้นเนี้ยจะง่ายมากก็วางลงแล้วก็ ทับด้วยกระดาษได้เลยนะครับแต่ถ้ามีก้นเนี่ยเราต้องจับก้นมันก่อนจับให้มันเป็นก้นแล้วก็ค่อยเอาก้นมันลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับให้มันตกลงมาจากแป้นนะครับไม่ให้มันทับ ไม่ให้มันทับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราจับแล้วไม่สวยเนี่ยจับก้นแล้วไม่สวยเนี่ย มันจะเป็นรอย อีกอย่างมันจะผิวไม่เสมอกันนะครับตรงนี้บริเวณนี้อาจจะเบลอก็ได้เพราะว่ามันมีชั้นผ้าตรงนี้2ชั้นอยู่เรียบร้อยสำหรับกระเป๋าผ้านะครับ โอเคก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับงานของเราในวันนี้นะครับมีอะไรบ้าง มีอันแรกนะครับที่ทำก็คือ เป็น กล่องดินสอนะครับ สำหรับคุณหนูนะครับแล้วก็พวงกุญแจ นะครับพวงกุญแจ2ด้าน หลังจากนั้นก็มีแผ่นรองเมาส์นะครับแผ่นรองเมาส์กระเป๋าผ้านะครับกระเป๋าผ้า หลังจากนั้นก็มีตัวนี้นะครับที่ทำ ประกอบเสร็จเมื่อกี้คือนาฬิกากระจกนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับตัวนี้เป็น ข้อผิดพลาดนะครับก็คือปริ้นรูปกลับด้านนะครับ ที่จริงไม่ต้องปริ้นกลับด้านนะครับเฉพาะนาฬิกากระจกนะครับอย่าปริ้นกลับด้านนะครับผมครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามอะไรแชร์ลงใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละอันใหม่อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันก็มีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับแล้วเพื่อนๆต้องไปเจอเองซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับคือเราจะไม่สามารถอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตกับเพื่อนๆได้นะครับ 80% ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะครับว่าเราเจอมันแล้วเราจะเรียนรู้ยังไงกับมัน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขไม่ให้มันเกิดซ้ำๆอีกนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลากันไป ด้วยภาพนี้นะครับผมมีคำถามอะไรก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ